สวัสดีครับวันนี้นะครับเพนจะพาไปเที่ยวทะเลกันนะก็ทะเลเนี่ยก็เป็นที่ศรีราชานะครับเป็นบรรยากาศแบบสบายๆไปพักแบบโรงแรมสี่ดาวนะเซ็นทาร่านะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็เวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคือตัวครีมกันแดดนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตัวของ โฮนนะก็จะเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะครับแล้วก็กันแดดสูตรไฮบริดเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะพร้อมด้วยสารออกฤทธิ์ที่มีคุณสมบัติในการช่วยปกป้องรังสีจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี นะครับพวกแสงสีฟ้าพวกเนี้ยแล้วก็ต้นเหตุของจุดด่างดำความหมองคล้ำและริ้วรอยก่อนวัยนะครับอย่างมีประสิทธิภาพมีส่วนผสมของ hyaluronic acid allantoin ช่วยให้ผิวหน้าดูเนียนนุ่มชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาตินะก็คือมีตัวช่วยนะวันนี้แล้วก็ทาวิธีการใช้นะครับทาให้ทั่วหน้าแล้วก็ ลำคอก่อนออกแดดนะจริงๆผมก็ทาไปแล้วนะครับแต่จะทาให้ดูอีกรอบนะก็ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อครีม บางๆนะครับพอทาไปแล้วเนี่ยก็จะเนียนแล้วก็ไปกับผิวเลยนะครับ ไม่ ไม่แบบไม่ได้มีตัวผสมของรองพื้นอะไรนะก็คือสามารถผู้ชายทาได้นะสบายนะครับครีมกันแดด ของหนุ่มกรรชัยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับนี่พรีเซนเตอร์เป็น เขาแบรนด์แบรนด์เขาเองนะครับเป็นพรีเซนเตอร์โอเค ก็ นอกจากตัวครีมกันแดดที่สำคัญแล้วนะครับก็โฟมล้างหน้าก็สำคัญไม่แพ้กันนะโฟมล้างหน้าของผมเนี่ยก็คือเป็นตัวที่สามารถล้างครีมกันแดดได้นะครับนี่ก็คือเป็น ตัวโฟมล้างหน้าที่สามารถล้างเครื่องสำอางได้นะก็ช่วยให้สะอาดหมดจดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะช่วย เวลาล้างเนี่ยจะไม่ทำลายเขาเรียกปราการผิวนะโอเค เพราะว่าจะประสานตัวเซรามายอ่า ต่อผิวมี amino acid มีอนุพันธ์ของ hyaluronic นะครับก็ดีมากเลยนะวิธีการใช้ตัวเนี้ยก็จะนวดเนื้อครีมลงบนผิวที่เปียกล้างความสะอาดโปรดหลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตาหากเข้าตาให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะก็ หลากหลายนะครับแล้วก็เจลเซ็ตผมนะก็ลมทะเลแรงก็มีตัวช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวครีม ทำให้ผิวไม่แห้งนะครับก็คือใช้สามารถใช้หลังล้างหน้านะอันนี้ก็เป็นของ La Roche-Posay นะครับใช้ดีมากเลยนะใช้แล้วก็ผิวชุ่มชื้นนุ่มนะครับชอบมากเลยก็ สำหรับพิกัดตัวสินค้าต่างๆนะครับผมก็จะ ปักเอาไว้ให้นะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถซื้อกันซื้อมาลองใช้กันได้นะครับผมก็ใช้เองแล้วก็รู้สึกว่าใช้ใช้ดีจริงนะเพราะแต่ละตัวที่ผมมาเนี่ยผมก็ซื้อมานะแล้วก็มาลองใช้เพื่อนๆดูพอรู้สึกว่าโอเคก็อยากจะแนะนำแล้วก็บอกต่อนะครับในสิ่งที่ดีๆนะก็ เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวศรีราชากันนะครับก็เตรียมของเยอะเลยนะก็ยังเตรียมของไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวเตรียมต่อสำหรับใครนะครับที่ อยากสนใจหรือว่า อยากมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ